I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถไฟ <laughs> โอ้ ใจใจเอารถคันนี้ออกเร็วเอารถคันนี้ออกกัน เอาออกเอาออก ออกจี้ไปคุณ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เขานี่ สิบหกล้อ เอส เจ็ดร้อย มาดูวงโค้งครับ แม่ อ๋อรถอะไรมันจะมายาวขนาดนี้ ดูข้างหลังนึกว่าหางโรเบต อ๋อ <laughs> ทางลอย เกือบเป็นสุดหนาบ้านเจ้าวะ เออกดลมได้ด้วยนะเป็นถุงลม ตอนนี้กำลังโหลดลง เอาเอาแบบสุดๆดูลงสุดเลย สุดแล้วมันเนี่ย ทางลอยมันสามารถดีขึ้นได้จักนิ้ว ถุงลมมันน่ะ หานิ้วได้ปะ ดีขึ้นถุงลมมันความสูงถุงลมได้หานิ้วปะ หานิ้วเนาะ
ติดสร้างมันถึงว่า
คือมาท่านสุดเลย ลองเอาบันไดลงโชว์ได้ไปเนี่ย ท่านในตอนไฟฟ้าสิ เออว่าท่านต่อว่าต้องเฮ็ดหรอก นี่ครับรถที่มาต่อคู่กันกับท่านแม่ทัพใหญ่นะครับคันนี้ คันนี้สวยมากครับกระบะมันยาว นี่ท่านแม่ทัพ มีคลิปทั้งสองคันนะให้ดูทั้งสองคันเลย อันนี้พี่ทัดช่างเพ้นนะครับ ทัดบ้านโป่งนครปฐม นะครับมาเพ้นเอาไว้แล้วก็ แกก็ ยังไม่มาติดธุระจะมาวันที่ยี่สิบนะครับใครอยากดูฝีมือการเพ้นนะครับจากช่างระดับประเทศ นะครับ ก็มาชมกันได้ที่อู่ช่างร้อยครับวันที่ยี่สิบนะเขาจะมาเพ้นอยู่ตรงนี้ ผมก็ว่าจะที่ใส่คันนี้สักหน่อย ข้างหลังหัวนะสอแสบดากสักหน่อยจังเลย นะครับ โอ้โหมันสุดมันมันยาวสุดกล้องเลยอ่ะดูเลย เออได้อยู่ นี่ครับความยาว อ่าพื้นพื้นที่หางเนี่ยเก้าเมตรห้าสิบ นะครับจากนี่มาจนถึงตรงเนี่ย เก้าเมตรห้าสิบหักลงอีกเมตรห้าสิบนะครับ ตอนนี้ก็รอช่างเพ้นอย่างเดียว สูบลมขึ้นป่ะ นี่ครับเอาลมขึ้นครับตอนนี้กำลังดันลมขึ้น นี่เวลาทำงานมันอยู่ประมาณนี้เห็นปะ ถ้ารถยาวขนาดนี้เนี่ยสามารถบรรทุกรถเกรดเดอร์ รถเกรดเดอร์รถไมคโครร้อยยี่สิบได้สองคันเลยนะนี่ ได้ว่าสั่งร้อยสองคัน
เดี๋ยวเอาเอาหางลงหน่อยมั้ง
<laughs> โอ้สิโชว์หางเด็ ถ้าถ้ามีพื้นที่วางมือเนี่ยได้สองคันเลยนะร้อยยี่สิบ ได้ไหม แขกก็จะอยู่ตรงนี้นะ อีกคันหนึ่งก็พับแขนไปตรงนั้นแล้วมือร้อยยี่สิบก็พาดไปอย่างนี้ได้นะ ตอนตอนนี้ช่างร้อยจะโชว์เอาหางลงให้ดูครับ เดี๋ยวรอ รอช่างเขาลองระบบหางให้ดู ผมจะสังเกตดูไอ้ตัวเท้าช้างตัวนี้นะเพราะว่ามันใช้ระบบไฮดรอลิก นะครับ เป็นตัวควบคุม หางขึ้นสุดมันก็ขึ้นด้วยหางลงมันก็ลงด้วยครับตัวนี้ คันนี้จะเป็นระบบ ยกล้อหลังได้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ช่างร้อยโชว์ให้ดู ล้อหลังจะยกขึ้นเอง ช่างร้อยลองยกล้อหลังโชว์ดูได้ปะ
สูงเลยบ่
เออยกสุดเลย
ว่าอ่ะล้างบ่
แมน
ยังมาต่อหรอไฟ
เขาเอามันสิบีบบังได้ล่ะ
ฮะ
โชว์ได้ปะ บอมันสามารถเอาขึ้นตอนนี้ได้ปะนี่
ได้
เออลองมึง เดี๋ยวต้องยังไม่ต่อระบบไฟคือคันนี้ยังไม่เสร็จเพราะว่าระบบไฟยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เดี๋ยวให้ช่างร้อยโชว์เอา อ่าเอาล้อขึ้นให้ดูนะ โอ้ผลิตต่อสายลมมาพร้อมมันตีเลย
ว่าเอาจะยกยกขึ้นซื้อ
อ่าจัดไป มีลมพอป่ะล่ะ
ว้า
ก็จะใช้ระบบไฮดรอลิกโชว์ระบบหางไฮดรอลิกนะครับที่ช่างร้อย คือเป็นคนที่สมองดีมากๆเลยเพราะว่า ระบบไอ้ตัวเนี้ยคิดเอาเองนะเขาคิดเองนะเนี่ยยกล้อข้างหลังขึ้นเนี่ย เขาจะ ทำยังไงเดี๋ยวผมไปก้มดูก่อน วันนั้นผมเห็นยังไม่ปูพื้นผมก็เห็นระบบอยู่มันจะเป็นถุงลมถุงหนึ่งอ่ะยันอยู่ในนั้นแหละ เขาจะยันอยู่ใน ว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองหา
จะเป็นถุงลมยันอยู่ในนั้นถุงหนึ่งต้องใช้ยันอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง นี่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  อ๋อ โอ้ยมันไปยันอยู่ทางหน้ามันด้วยเนี่ย เดี๋ยว ยันอยู่ข้างหน้า ถุงลมยันอยู่ซื่อเด็กข้างหน้าเด็ก
กลางเลยดิเดี๋ยวเปิดจะเปิดตัวนี้มันก็เลย
เออ อ๋อเปิดแผ่นนั้นได้เห็นปะ
เปิดท่านนั่นเลย
เดี๋ยวโชว์บันไดก่อนครับระบบบันได บันไดตัวนี้ลงก็เท้าช้างก็จะลงด้วยครับผมก็อยากดูเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งจะเห็น ปกติไม่ได้ใช้สลิงเนาะ นะครับ ตอนนี้ระบบ ถุงลมทำงานนะครับดัน ลมขึ้นทำให้ตัว body รถเนี่ยขึ้นจากล้อนะครับ ก็จะพอดีกับการใช้งานเวลาวิ่งหลังถนนก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าจะโหลดลงเต็มๆก็โหลดลงจนแบบ นั่งยางเลยนะตรงนั้นอะ ลงมาติดล้อเลย แต่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะถูนะเพราะว่ามันอยู่ข้างใน ล้อมอยู่ข้างใน
แม่นรถลูกค้าที่โทรมาสอบถามบ่
นี่เอาเท้าช้างลงนี่ไง เอาสั่งเลย มาอธิบายดูเขาแตะเข้าไปปุ๊บตัวนี้ทำงานพร้อมกันเลยบ่
ยังครับ
อันไหนเป็นกระบอกน้อยมันเห็นงานก่อนแต่
ยังครับ
อ๋อมันลงเทละข้างบ่ตีนสร้างมันน่ะ
ยังครับ เอาลูกเทียราคาก็เลยตัวนี้ชื่อเลย
อ๋อเอาพร้อมกันบ่ได้บ่
แล้วมันแล้วแล้วแต่ที่บทไหม
อ๋อแล้วแต่รีโมท เนาะ
เอาลงอีกเขาต้องตอบเลย
แสดงว่าหางสองฝั่งนี่แยกคนละนั่นกันตัวนี่คนละสมองกันตัวนี่
แมนครับ มันคนละคอนโทรล
อ๋อ ว้า
เอาเพื่อน
อันนี้คือมันต้องเวลาเอาลงมันต้องหมอบลงเย็นบ่หล่น
มาตรงนี้ครับ
เออ อ่ะ นี่เท้าช้างขึ้นก่อนครับ อืมบันไดขึ้นคือแยกสมองคนละข้างเลยนะครับ ของขั้นแม่ทำนี่เป็นที่กันปะ ปั๊บดูข้างนั้นดูข้างนั้นปั๊บข้างนั้นขึ้น ข้างนั้นก็เท้าช้างจะขึ้นก่อน ไม่ต้องกลัวว่าจะลืมครับเพราะว่าถ้าไม่เอาเท้าช้างขึ้นอันนี้บันไดก็ขึ้นไม่ได้ครับ
แปลงใหม่บ่
โอ้โหแน่นอนจริงๆแล้วก็จะมีสลักล็อก
แปลงเอาใหม่
นี่ครับ เออเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนลิฟต์เวลานั่นเลย อ่า
สี
อืม เดี๋ยวนานไปมันก็คงจะหลวมมันก็คงจะ ไม่ต้องใช้โซ่ดึงให้มันขวางทางเหมือนแต่ก่อน ใช้แล้วเปิดฟ้าได้ละสร้างเลย เราจะขอดูระบบยก อันนี้หน่อยเดี๋ยวลองก่อนลองก่อนลองยกขึ้นก่อน
เปิดฟ้า
อ่ามาดูกันครับเดี๋ยวเขาจะยกล้อข้างหลังขึ้นก็คือ ที่ต้องยกล้อข้างหลังขึ้นก็คือเวลาเราวิ่งรถเบานะครับเราก็ไม่ต้องใช้แล้วก็เวลาเลี้ยว นะครับ เวลาเราจะเลี้ยวเราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะต้านลมเอ้ยไม่ใช่เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะต้านกับถนนนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะ เลี้ยวไม่เข้านะครับเพราะว่าเรายกขึ้นมันก็จะเลี้ยวแค่ สิบสองล้อแค่นั้นเอง นะครับดูระบบครับ
ขี่มาว่าหันไงอยู่ครับ
เดี๋ยวให้ช่างเขา ต่อสายลมก่อนเพราะว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ต่อระบบไฟ นะครับ
เอาฟ้าอย่างไร
ฟ้า เวลาซ่อมนี่เด้มันจะสะดวกสบายเวลาซ่อม
ของเขาแบบนี้บอก
มี ทุกคันช่างร้อยทำให้อย่างนี้หมดครับ คันนั้นเฮ็ดให้บ่น่ะคันเรื่องเหลียง เฮ็ดให้จังซี่บ่ คันหางเหลียงก็เฮ็ดด้วยกันเด้อ นี่ครับแกะออกมาก็จะเห็นไส้ในทั้งหมดเลยข้างใน ครับโอ้โหแบบ
มีลมแบบ
ทำไว้เผื่อเผื่อซ่อมมากครับ
เอาลงไปเลยกันเลย เขาจะขับเขาจะขับตรงนี้เลย
โอ้ถีบมาขึ้นเลยจีนี่
บอ
โอเค
เขาบอก
อ๋อยืมลม ยืมลม
หยุดลมมาเถอะ
อ๋อยืมลมก่อน
น้ำมันตอนมันตอนหรือไฟออก
อืม สีใส่ซีรีน้อยตัวนี้ยิงเอา
งั้น
ครับ
ในตาเพียง
ตอนนี้ยืมลมครับยืมลม เพราะว่าช่างร้อยยังไม่ได้ต่อเซลีนอยเข้ากับไอตัวถีบ เอาเพาตัวนี้ขึ้น
เอาอันนี้จิ้มกันเลยตัวนี้ไอ้นี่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  เส้นนี้ไหม นี่ ดึงออกไปนี่
ตอนนี้ผมทำให้ช่างยุ่งยากมากนะตอนนี้
จิ้มเลย เราก็พับ พับไปพับไป พับไปเลยพับไปเลยเออของเขาตัวนี้เสียบเลย เออ
มันเป็นล้ม
เอาเลยบอก
มันเป็นล้มล้มเครื่องมันเป็นพัดลมเครื่อง แห้งแล้วเนาะ เปลี่ยนเหมือนแล้ว อ่ะเดี๋ยวออกมาเขาจะโชว์ ล้อ ก็จะยกขึ้นครับ
นั่นแหละไหม นั่นแหละ ฮะ เอาแล้ว เอาเอาเอา
ที่ยุคคือเราบอก
อ่ายก body ขึ้นอยู่
โอ้ เอ๊ะ
โอ้โห มันยกได้จะเป็นสิบเซนเลยนะนี่ โอ้โห นี่ฮะเวลาเราเลี้ยวครับ เรายกตัวนี้ขึ้นเลยมันจะไม่ต้านครับ ลดแรงเสียดทานนะครับ มันจะเลี้ยววงโค้งก็จะดีมากขึ้น
ในเรื่องที่สิบสองโล
อ่า รถเบาก็ยกขึ้นครับ สร้างร้อย <coughs> มันสามารถ พอถ้าเขายกขึ้นแล้วนี่มันสามารถอยู่ได้โดนมาได้นี่
ครับอยู่ได้ตลอดแล้วก็ก็ซ้ำไปถุงลมแม่ยงเทิงไหม
เออ
ก็คือว่าไกล
<coughs> มันมีตัวล็อกบ่หรือว่าถุงลมเป็นตัวยันไว้เลย
ยันยันไว้ก็คือซ้ำเฮา
ยันไว้ตลอดเลย
ก็คือถุงถุงลมทั่วไปเฮานี่ล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน เดี๋ยวขึ้นไปดูระบบ นี่ครับถุงลม มันทำหน้าที่แบบไหนนี่
อัดเขาเนี่ย
เอาไหมลูก โอ้มันถีบลงไป
ถีบยันขึ้นมาดิครับ
อืม นี่
ปั๊บ
โอ้ แน่นอนเถอะว่าไอเดียไหม คือมันยอดติดนี่เลยตัวนี้
ถีบเลยครับ เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่ามันก็ซ้ำ มันมีหน้าที่แค่ก็คือยังถุงลมทั่วตัวไปนั่นล่ะ
เอาสร้างรอย อ่าเราเวลาเขาเรียนนี่ตัวนี้มันได้ใส่บ่นี่ล้มเสียน
บ่ได้ใส่ครับตัดตัดออกแล้ว
ฮะ
ตัดออกแล้ว
บ่ใส่เลย
บ่ได้ใส่ใส่ใส่ก็เฉพาะที่ว่าเฮาสิปล่อยถุงลมถุงนี้ออก
เออ
ตอนนี้คือปล่อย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 ออกสี่สี่หน่วย
เออพวกนี้
ถ้าบ่ปล่อยออกมันก็ดันขึ้นบ่ได้มันก็สู้กันนี่
มามันสู้กัน <laughs> สรุปแล้วก็คือบ่บ่ได้ใส่ซ้ำเฮ็ดไว้ธรรมดาซื่อๆ
การต่อต่อระบบเขาคือเก่าครับ
ใส่ใส่อยู่ครับหมายถึงว่า
สิแลน
ก็ใส่
โอ้ยามเวลาเขาสิ
แม่นแฮมเฮารอไปติดพื้นนี่คือใส่งานปกติ
ใส่ใส่งาน
เออแต่เวลาเขาเวลาเขาสิยันล้อขึ้นก็คือปล่อยโบลมออก
ปล่อยลมออก ปล่อยลมคือตัดตัดลมทิ่มแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นเวลานั้นก็ถ้ามันลงหอดพื้นปั๊บมันก็
อ๋อ
ถุงลมสี่สี่อันก็ทำงาน
เขาต้องเห็นคำสั่งใหม่ของอันนี้ของชุดนี้
แมนเออแมนครับ
อ๋อ
มันสิใส่น้อยหลายตัวอยู่
ใส่
ปล่อยละโซ
ทั้งปล่อยทั้งนั้น นี่ครับระบบการทำงานก็คือ
มาที่
ดึงหูตัวนี้ติดกับแพทซีแล้วก็ใช้อาศัยยัน
มาที่ถุงลมตัวนี้ก็ใส่เบียกแล้วบัดนี้แลนน้ำมูแล้วบัดนี้เพราะว่าล่มล่มมันเลยก็สีต่อจากสามทาง
อ่า
ต่อพ่วงมาใส่นี่เลย
ถุงล้มถุงหนึ่งเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้จักตัน
ผมก็ว่ามันหลายเกือบอยู่แต่แต่ยันนี่ก็นักเกือบไม่ได้
อ่า สิบห้าตันได้ปะถุงหนึ่งเนี่ย
ใส่เราครับ ขึ้นเดียวกันนิ่มเลย
ถ้าจะว่ายี่สิบมันก็จะเกินไปเนาะสิบห้าตันซะ โอ้เร็วดีตัวนี้ไหม
เร็วดีดิแห้งดีดิเนาะ ผมคิดว่ายันบ่ขึ้นเลย
เนาะที่แรก ขันยำบ่ขึ้นก็ได้ใช้สองถุงแล้ว
แม่นครับ
เออว่ะเฮ็ดแบบนี้ก็ดีเด้ อ่าโอเค นี่คือ ภูมิปัญญาสุดยอดของระดับขั้นเทพนะครับ
เอ๊ะ ก็แตก มันจะเดี๋ยว
เป็นช่างก็ต้องพัฒนาตัวเองครับ คิดค้นขึ้นมาเองป่ะเนี่ย
คิดคนมาเองครับ
บ้า
ดึงไงวะ ถูกไหมนะ
เอาขึ้นไหม
ต้องแตก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเบิ้งยาบาลเดี๋ยวลงไปข้างหลังกันเอาโชว์ขึ้นเอาลงจะสองรอบเด้อ อ่ะ ขออีกรอบนึง ไป โอเค สุดยอดมากเลย
ผมว่ามันเสียกะ
ถ้าใครสนใจอยากจะได้แบบนี้ก็ นี่ครับช่างร้อยนะครับโอ้ร้อยการช่างนะ ถุงลมเอากับผมก็ได้ครับผม <laughs> ของผมเหลืออยู่ชุดหนึ่งครับ เอาออกจากคันนี้ครับเหลืออยู่ติดต่อช่างร้อยมาเลย
เขาเปลี่ยนเป็นแนว
คันนี้ผมเปลี่ยนเป็นแหนบแล้วนะครับชุดถุงลมก็ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนครับที่นี่ก็มี นะ อ่ะ เขาจะโหลดโหลดลง โหลดให้รถเตี้ยลง ช่างร้อยลองเอารถลงสุดๆเลยแล้วก็ลองเอาสะพานหางลงมึงดูไปเบิ้งองศามัน
โอ้ ก็ สละหางเลยยามันกินกินสั่ง
มันติดตีนสร้างป่ะ มันมันลองได้ซ้ำตีนสร้างมันทำงานมันป่ะ
งานครับ
อ๋อ
เราออกไปสด
มันจะมี limit ของมันนะครับลงระบบไฮดรอลิกก็คือเท้าช้าง เอาลงขางเดียวพอ เท้าช้างมันก็
แต่ห้องมันจะ อันนี้จะเปลี่ยน
อ๋อมันที่แนบเข้าไปติดเล่นมั้ง
งานครับพอสุ่มสุ่มว่ามันยัง
ปั๊บลงมาแล้วครับ อ่า มันก็ลงจำพอดีแหละสร้างลอย จำพอดีเลยกับเท้าสร้างกับล้อ นะครับผมจะดูองศา ครับดูดูนะ ดูว่ารถมันจะลงได้อีกนะครับ ลงได้จนสุดเลย นี่ครับ เตี้ยสุดๆไปเลยครับทีนี้ ขึ้นรถอะไรก็ขึ้นง่ายครับทีนี้ บันไดนี่สองเมตรกว่าครับ สบายเลย สบายเลยเวลาเอารถขึ้น ของเสียสาราบุตรนี่เราเป็นบันไดสองขันหรืออันเดียว
สองพันครับ
สองผักกันปะไปไกลก็นี่อีก
ไกลก็ดีอีก
ลาดเย้าก็นี่ไปไกลอีก
ยากก็ดีถ้านี่ก็ขึ้นสบาย
นี่นะครับก็ประมาณนี้เลย สวยงามครับลงตัว สีก็ยังไม่เสร็จนะเพราะว่าช่างสียังไม่มา วันที่ยี่สิบมังหันขึ้นได้เติมอีกนะซื้อนะ ฮะ
มันคิดรอดพวก ก็ได้
อ๋อขยับหนาไปอีก เวลาเลี้ยวเตะ
ยังไม่ได้เดียว แต่ว่า
อืม
รถเก่าหรือว่าเป็นยังดอกเทิร์นยันรถนักก็เลยแก้
อ๋อเวลามันหมอบลง นี่นะครับ ภูมิปัญญาช่างบ้านนอกนะครับแต่ระดับฝีมือช่างระดับประเทศครับ อาจจะอยู่ บ้านนอกคอกนานะครับ แต่ฝีมือไม่ได้แพ้ ช่างในเมืองเลย นะ นี่นะครับ ติดต่อมาได้ครับ ร้อยการช่าง คลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูรถ เจ้าหางเหลืองในตำนานเอามาทิ้งไว้สองปีแล้วหางเหลืองเนี่ยปีสองปีแล้วไปเราไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม